เรื่องดีกว่าเราจะต่อสายไปที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
คุณ
พิพัฒน์รัชกิจประการ
พิพัฒน์รัชกิจประการ
อืม
เรื่องที่ต้องถามเป็นคำถามแรกเลยก็คือเอาจริงหรือเปล่า
อืม
จะจ้างลิซ่ามาโชว์ตัว
จ่ายไหวไหมค่าตัว
งานเข้าดาวภูเก็ต
จ่ายไหวไหมเนี่ยค่าตัว
จริงหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่แค่ลิซ่านะยังจะจ้างยังจะจ้างนักร้องโอเปร่าระดับโลกที่ชื่อแอนเดรียเบอร์เซลี่
ค่ะ ใช่
มาโชว์ตัวในงานเข้าดาวภูเก็ตด้วย
ใช่จากอิตาลี อืม
ก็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 แพ็คคู่นะโอ้โห
งั้นไปถามท่านรัฐมนตรีเลยไหมท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับวันนี้
ค่ะ
และท่าน
ถาม
ผู้ฟังตรงครับ
วัน ครับครับวันนี้ถามแค่สองเรื่องเอาเรื่องที่มันเป็นสีสันก่อนดีกว่า จะเอาจริงหรือเปล่าครับที่จะจ้างลิซ่าจ้างแอนเดรียโบเซลี่มาโชว์ตัวเขาดาวภูเก็ตเอาจริงหรือเปล่าฮะ
เอาจริงครับก็น่าจะ
เอาจริงเหรอฮะ
เอาจริงครับ
ฮะ
อืม
ก็มีการติดต่อและประสานงานกับทางเอเจนซี่ของคุณของน้องลิซ่าเรียบร้อยแล้ว
น้องลิซ่า
โอ้ครับ
อืม
ก็น่าจะมาเขาดาวที่ภูเก็ตนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอังเดรใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็น่าจะ
ค่ะแอนเดรียโบเซลอืม มาด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับก็น่าจะ น่าจะมาที่กรุงเทพนะฮะทีแรกเขาว่าจะจากภูเก็ตผมว่า ถ้าหากว่าระดับอย่างนั้นมาเราน่าจะมาจัดที่กรุงเทพดีไหม
ครับ
อืม
โดยโดยคิดว่าหาสถานที่ถ้าหากว่าดูดีที่สุด ก็น่าจะขอ อนุขออนุญาตจากกทมว่าขอจัดที่สนามหลวงได้ไหมโดยมีฉากหลังเป็นวัดพระแก้ว
โอ้
อะไรประนาประมาณนั้นผมว่ามันจะอลังการแล้ว
โอ้ อ๋อครับ
โชว์ความเป็นไทยอืม
มันก็
ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับ เอ่อด้วยความเคารพครับแต่ทั้งสองคนที่เราจะจ้างมานั้นนะครับมาในงานเข้าดาวปีใหม่
ครับผม
ครับลิซ่าเนี่ยค่าตัวในเบื้องต้นเนี่ยเอเจนซี่ของลิซ่าเนี่ยเขาเปิดตัวเลขมาที่เท่าไหร่ครับในเบื้องต้นฮะค่าตัว
ก็ค่าตัวทั้งสองท่านนี้โดยประมาณก็คือประมาณสองร้อยล้านครับ
สองร้อยล้านเหรอฮะ
อืม สองคนใช่ไหมสองคนอืม
โดยประมาณ
ประมาณสองร้อยล้านนะ
ใช่ครับสองคนครับสอง
สองคนสองร้อยล้านอืม
สองคนครับสองคนครับ
สองคน ที่เยอะหน่อยที่แพงหน่อยจะเป็นลิซ่ากระมัง
ครับผม ไม่ใช่ครับ
เอ้าเหรอฮะ ที่แพงไม่ใช่ลิซ่ากลับกลายเป็นแอนเดรี
ครับผม
แอนเดรียโบเซ
ยเหรอฮะ
อันใช่ใช่ครับใช่
ลี่ อ๋อเขาเป็น
แสดงว่าแอนเดรียนี่เกินร้อยล้านเหรอแอนเดรียนะ
ก็เกินครับแต่ว่าใกล้เคียงกันนะฮะไม่ไม่ถึงกับว่าใคร
โอ้
ไม่ได้ต่างเยอะใช่ไหมบวกลบนิดหน่อย
โดดอะไรไปมากกว่า
อืม
เอาเป็นว่าเอาจริง
ใช่ครับแต่แต่ว่าเราเราเราจะมาขอครับจะให้เขาไปผ่านเป็นแพ็กเกจมาครับ
อ๋อเป็นแพ็กเกจเลยฮะ
โดยโดยเอเจนซี่จากประเทศไทย ซึ่งทางททท.ก็ไม่ได้ว่าติดเป็นผู้ติดต่อเองนะครับตรงนั้น
อ๋อครับครับคำว่าขอเป็นแพ็กเกจเนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะขยายความสักนิดสิฮะ
ก็ ก็การเป็นแพ็กเกจก็หมายความว่าแทนที่เราจะจ้างมาทีละคนเราก็ขอจ้างสองคนเลย
อ๋อ อ๋อ
อาจจะมีส่วนลดหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อห้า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 
อืม
นี่เขาใช้เอ็นซีเดียวกันเหรอครับสองคนเนี้ย
ฮะ
สองคนนี้เขาใช้เอ็นซีเดียวกันหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่าเราจะ
หมายเอเจนซี่ของไทยนะคะ
ของไทยเราที่เป็นผู้ประสานเนี่ยเราใช้คนเดียวกัน
อ๋อครับครับครับ
อ๋อเป็นคนดีลทั้งสองคนเลยทั้งน้อง
อ๋อ
ใช่
ลิซ่า
เข้าใจแล้ว
ครับ
นะคะทั้ง
เข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
แอนเดรียอืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือก็คือเราทางฝั่งประเทศไทยเรามีการจ้าง organize เอ่อจ้าง organizer ในการจัดงานทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพนั่นแหละเราให้
จัดงาน
organizer เนี่ยไปถล่มราคาไปไปต่อรองราคากับเขาทีเดียวเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ
อ้ืม
ครับ นี่เราใช้ใครเป็น organizer ครับเที่ยวนี้ที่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 ได้ทั้งสองงานที่กรุงเทพและภูเก็ตด้วยเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ยังไม่ชัดเจนฮะ
อ๋อห้าห้าห้า
เรื่อง organizer
ครับครับ สรุปในเบื้องต้นก็คือเอาจริงจ้างทั้งลิซ่าจ้างทั้งแอนเดรียวงเงินที่พูดกันกลมๆก็คือสองร้อยล้านบาท
เอา ใช่ครับ
อันนี้ค่าตัว
แอนเดรียแอนเดรียกรุงเทพส่วนลิซ่าก็ไปกันที่ภูเก็ตเนี่ย
ใช่ครับ
ภูเก็ต
นะครับอืม
ครับแต่ที่ภูเก็ตเราก็คงจะจัดที่ บนสะพานสารสิน
สะพานสารสิน
อ๋อสะพานสารสิน
อืมเอ๊ะทำไมเลือกสะพานสารสิน
คือได้ทั้งสองฟากทาง ได้ทั้งคนพังงาเข้ามาชมก็ได้คนภูเก็ตออกไปชมก็ได้
อ๋อ อ๋อห้าห้าห้า
อ๋อ
ครับ
ผมว่าจัดบนสะพานสารสินมันจะเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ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 แต่แต่แต่เราต้องมั่นใจใช่ไหมครับว่าในช่วงเขาดาวน์เอ่อปีใหม่
อืม
สถานการณ์โรคระบาดบ้านเราเอากันอยู่ บริหารจัดการกันได้นะอยู่ในระดับที่ไหวนะฮะ มั่นใจนะฮะตอนนั้น
ก็ ก็ต้องต้องก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่แหละครับ โดย
อืม
กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทาง ฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดและหลังและก็ทางจังหวัด
อืม
ทั้งสองจังหวัดที่จะจัดนะครับ
โอ้ครับครับ ทีนี้ทีนี้เอากันทีละงานทีละจังหวัดในส่วนของกรุงเทพนะฮะที่คิดกันกลมๆก็อยากจะขออนุญาตใช้สนามหลวงแล้วก็ตั้งเวทีโดยให้ background ด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ภาพวันนั้นนอกเหนือจากเอาแอนเดรียมาร้องโอเปร่าแล้วยังจะมีอะไรตรงนั้นอีกฮะวันนั้นที่คิดกันคร่าวๆ
อันนี้อยู่ในระหว่างประสานงานซึ่ง้
โอ
ซึ่งทางททท.ก็ยังยังไม่ได้เสด็จน้ำว่านอกจากอังเดียแล้วเนี่ยจะมีอะไรเสริมเข้ามาในนั้นนะครับ
อืมอืมเช่นเดียวกันที่สารสินเช่นเดียวกันที่ภูเก็ตก็ยังไม่มีรายละเอียดครบทั้งหมดจริงๆนะฮะ
อืม
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเรามีตุ๊กตา ที่เป็นพระเป็นพระเอกของงานเนี่ยสองท่าน
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ที่เหลือ organize ก็ต้องไปคิดใช่ไหมคะ จะเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างไรในการให้งานออกมาสมบูรณ์ อืม
ใช่ครับก็คงจะต้องหาหารือกับทาง organizer ด้วยครับนี่
ครับ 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 วัตถุประสงค์ที่เราทุ่มทุน
ทุ่มทุน
ทุ่มทุนสร้างกันขนาดนี้นะฮะ วัตถุประสงค์เนี่ยเรา ต้องการอะไรครับ ต้องการจะให้เป็นข่าวไปทั้งโลก ต้องการจะให้ต่างชาติเข้ามาเยอะๆ หรือต้องการที่จะ เอ่อ เอ่อ ฟื้นอารมณ์ฟื้นฟีลลิ่งของคนไทยด้วยกันเอง หรืออะไรครับ
ผมคิดว่าการที่เราทำเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ยก็คือเป็นการ ฉุด เยาวชน แล้วก็เป็นต้นแบบให้เยาวชนได้ดูว่าน้องลิซ่านี่เป็นเยาวชนนะครับเขาสามารถ มาเป็น ดาวเด่นได้ขนาดนี้เนี่ย มาสามารถเป็นไอดอลของน้องๆคนรุ่นใหม่ๆ ที่จะ เดินไปในทางที่ถูกต้อง ในทางที่ดี นะครับห่างไกลพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้ครับ
โอ้
เราต้องการให้เป็นต้นแบบของเยาวชนซะมากกว่าครับนั้น
โอ้ ครับครับ
ส่วนการที่จะมีทำให้คนไทยเราหรือคนต่างชาติที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือโอกาสเป็นการเฉลิมฉลอง
ครับ
ในการเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้มีการจัดเขาน์ดาวน์มาแล้ว สองปี
ครับ
นะครับตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะ
รวมไปถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากในภูมิภาคนี้ด้วยไหมคะ เพราะน่าจะมีแฟนคลับของทั้งสองท่านไม่น้อยพอสมควรนะคะ
เฉพาะในอาเซียนผมว่าชัดเจนมากเลยครับว่า
อืม
โอเค
ในอาเซียนเนี่ย
อาเซียน
โอเค
มีมีการดึง พวกนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาซึ่งผมเชื่อว่า แฟนคลับของน้องลิซ่านี่น่าจะเยอะพอสมควร
โอเค โอเค
อืม
นะครับ
ครับครับแต่ฟังไปฟังมานะย้อนกลับไปจุดตั้งต้นผมเข้าใจว่าคุณพิพัฒน์พูดถึง ธงหลักก็คือต้องการจะใช้ลิซ่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ในการที่จะเป็นต้นแบบนำทางไปในทิศทางที่ถูกต้องของบรรดาน้องๆเด็กๆนะฮะอีกอันนึงก็คือต้องการที่จะเฉลิมฉลอง
ใช่ครับ
คำว่าเฉลิมฉลองก็คือฟื้นบรรยากาศประเทศกลับมาอีกครั้งหนึ่งฟื้นอารมณ์ของประชาชนคนไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อยู่อย่างเหงาเหงาเฉาเฉามาสองปีแล้วประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ต้นทุน ค่าค่าต้นแบบกับกับกับค่าฟื้นบรรยากาศเนี่ยมันสูงจังนะคุณพิพัฒน์คิดว่ามันคุ้มไหมเนี่ย
ผมคิดว่ายังไงก็คือเราจะต้องมีหาเอกชนที่มาทำการสนับสนุนด้วยไม่ใช่ของงบจากรัฐบาล
โอ้
เพียงอย่าง
อ๋อหาสปอนเซอร์ใช่ไหมคะ มา support ตรงนี้
ใช่ครับผมเชื่อว่าสปอนเซอร์น่าจะมีไม่น้อยทีเดียวนะครับ
โอ้โอ้ ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการจัดเขาดาวโดยปกติเนี่ยถ้าหากว่าไม่ ไม่เจอปัญหาของของโควิด สิบเก้า
ครับ
การจัดเขาของเอกชนเนี่ยเขาก็ทุ่มทุนจัดพอสมควร
ครับ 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 ครับ
นะครับ
โอเค
ก็แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้จัดมาถ้าตอนนี้การจัดก็ต้อง
ครับ
คงจะต้องขอความ
ครับ
อนุเคราะห์ขอการสนับสนุนจาก
ครับ
ภาคเอกชนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ เฉพาะค่าตัวสองคนกลมๆก็คือ สองร้อย ล้านนะครับ ถ้ารวมค่า organize
จัดงานอีก
ทั้งสองงานทั้งสองจังหวัด ผมเข้าใจว่าเบ็ดเสร็จนะ ไม่หนี สี่ห้าร้อย ล้านเป็นเป็นอย่างน้อยนะฮะ สี่ห้าร้อย ล้านได้นะฮะ
ใช่ครับ
ได้ได้ไหมคะตัวเลขนี้
คาดว่าครับ
อืม
ประมาณนั้นเลยครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้ห้าร้อย ล้านเนี่ยจะเป็นงบประมาณสักสักกี่เปอร์เซ็นต์ จะขอสปอนเซอร์สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ก็ แล้วก็คาดว่าที่จะของงบประมาณจากทางท่านนายกนะครับก็คงจะขอเฉพาะค่าตัวอย่างเดียว
อ๋อครับ
ส่วนค่า organize อะไรพวกนี้
ฮะ
พวกเราก็คงต้องไป
หาสปอนเซอร์
หาสปอนเซอร์มามาไปช่วยดูแลพวกเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเคเอาละครับ
อ๋อขอแค่สองร้อยอืม
ลุ้นผมจะรอดูเขาดาว <laughs> กรุงเทพแล้วกัน <laughs> กราบขอบพระคุณมากครับ
ท่านรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ฮะขอบพระคุณฮะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอาจารย์กมลรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการก็ได้ความกระจ่างและชัดเจนขึ้นตกลงเอาจริงมาจริงจ่ายจริง สองร้อย ล้านเฉพาะค่าตัว สอง ศิลปิน